ไทย Success P ก็คือ Product ก็คือสินค้าเข้ามาทั้งบริษัทก็มีส่วนหนึ่ง แล้วก็เอาสินค้าเรามาส่วนหนึ่ง สินค้าอะไรก็ได้ของเรานะ จะเป็นบูดู จะเป็นเครื่องแกง จะเป็นได้หมดเลย เอามาแล้วทำเป็น PB หมด ก็คือสินค้าบริษัทส่วนหนึ่ง แล้วก็สินค้าชาวบ้านส่วนหนึ่งเอามาได้หมด ใครขายอะไรก็เอามา ก็เหมือนกับว่าเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายไง
อืม
P ก็คือ Product S ก็คือ Service ก็คือว่า มีเติมเงินมือถือ มีจ่ายค่าอะไรต่างๆ พวกนี้นะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรเป็นเคาน์เตอร์
ใช่
service เลยเหมือนเซเว่นนั่นแหละ
อืมอืม
เหมือนเซเว่นแหละ ทีนี้แนวคิดก็คือว่าไอ้เซเว่นมันยึดประเทศเรานะ 7,000 กว่าสาขาใช่ไหมครับบิ๊กซีแมคโครโลตัสมันก็ยึดเรา
ใช่
ทีนี้เนี่ยมันก็ตรงกับ concept ผมที่ว่าวันนี้เนี่ยเราแพ้สงครามเศรษฐกิจสงครามวัฒนธรรมที่ว่าบิ๊กซีแมคโครโลตัสมันก็ยึดเราหมดเลยนะครับ
อืมอืม
โลตัสก็ของอังกฤษเดี๋ยวนี้มันก็ทำน้ำมันมาข้าวสารของมันหมดเลย
อืม
นะครับเข้าคิวซื้อของมัน 20-30 ช่องนี่ก็เงินส่วนหนึ่งก็ไปโลตัส <laughs> ไปอังกฤษนะของเทสโก้ใช่ไหมครับ
ใช่
ทีนี้ไอ้เซเว่นก็ 7,000 กว่าสาขา ก็ของอเมริกานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้แต่ข้าวแกงเดี๋ยวนี้แกงผัดกะเพรามันก็ขาย ในเซเว่นนะเพราะฉะนั้นเทสโก้โลตัสก็ดีที่ทำตลาดมันดีนะครับบิ๊กซีแมคโครโลตัสที่ยึดเรา
อืม
ทีนี้บังเอิญว่ามีแนวคิดนี้ขึ้นมา ผมก็มีความรู้สึกว่า บริษัท PS Thai Success เนี่ยก็จะเป็นบริษัทหนึ่งที่คิดว่า เราน่าจะ ทำได้ คือผมเคย เมื่อหลายปีมาแล้ว ผมก็เคยเขียนหนังสือลงหนังสือพิมพ์นะว่า
อืม
MLM มันดีที่สุดในเวลานี้มันดียังไง ผมเห็นเพื่อนผมบางคนรับเดือนหนึ่งหลายล้านเราก็อิจฉามันเอ๊ะแต่เราจบปริญญาเอกมาไม่เห็นจบเลยแต่ว่าเงินเดือนมันต้องเยอะแยะกว่าเราเยอะแยะเลย
อืม
แล้วมันเที่ยวมันอะไรต่างๆมีเราก็เอ๊ะมันเก่งนะมันได้รายได้มา
อืม
เพื่อนคนนึงก็รับเดือนมามีหลายล้าน 6-7 ล้าน 4-5 ล้าน ทั้งที่มันก็ไม่ใช่ว่ามันทำอะไรแต่ว่าโอกาสมันอยู่กรุงเทพเนี่ย
อืม
ทีนี้เราก็มองว่าMLM และในปีถัดไปผมก็เขียนพูดถึงสังคมความผิดไทยนะเพราะว่า
อืม
เราต่างชาติมายึดหมด ว่าเราจะทำยังไง อันนี้นานแล้วนี่ปี54 ปี55รู้สึกนะ ทีนี้พอดีบริษัท PS Thai Success เนี่ยก็เกิดขึ้น
อืม
ผมก็เลยบอกว่าวันนี้ผมเลือกบริษัท PS Thai Success ในการทำการตลาดนะครับ ซึ่งจริงๆมีบางบริษัทก็ให้ค่าพันธมิตรให้อะไรไปแต่ว่าไม่ถนัด เพราะว่าเวลาเราทำการตลาดตรงนี้ เราขายเราคือสินค้าที่ดีที่สุดคือเรา ถ้าเพื่อนไม่เชื่อเราก็เขาไม่ทำบางทีชื่อบริษัทเขารู้ไม่รู้ไม่รู้ อย่างสมมติว่าอย่างท่านเนี่ยทำบริษัทนี้ท่านใช่ไหมครับ
อืม
เขาศรัทธาที่ท่านถูกไหมครับพอท่านทำบางทีบริษัทยังไงบางทีเขาไม่ใช่รู้เท่าไหร่อาจจะรู้ว่าบริษัทสุดแต่ว่าถ้าท่านทำก็ถือว่า perfect บางทีเนี่ยเราคือสินค้าที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเอาสินค้าตัวไหนไปคุยเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจ นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นนะ ถ้าเป็นบริษัทที่คิดถึงสังคม ที่สามารถเอาสินค้าโอท็อปเข้ามา มีบูดูสายบุรีก็เอาเข้ามา มีอะไรเอาเข้ามานะครับ ขายข้าวหลามอยู่ เอาข้าวหลามมามัดเป็นแพ็คแล้วก็ BPV ด้วยซื้อข้าวหลาม ทำเป็นร้านค้าชุมชน ทำเป็นสหกรณ์และปันผลกันทุกวันพุธ อาทิตย์ละครั้งปันผลจากผลประกอบการจาก PV ที่เขาซื้อ แต่บริษัทเนี่ย500-600 บริษัทของ MLM เนี่ยก็คือผลิตสินค้ามา แล้วก็ให้เราขาย
ใช่
ใช่ไหมครับ เราก็ขายเลย มันก็ให้ตำแหน่งบ้างหัวโขนใช่ไหมเราก็ปล้ำกันเลย แต่บริษัทนี้ เขาก็มีสินค้า Product แล้วก็เอาสินค้าพวกเรามาด้วย แล้วที่สำคัญก็คือว่า สินค้าก็คือเหมือนเป็นร้านโชห่วยเลย ก็คือมีอะไร ก็เป็นคะแนนหมดเลย ต่อไปแม้แต่ กะปิข้าวสารน้ำปลา น้ำมัน สบู่นกแก้ว ใช่ไหมครับลิโพกระทิงแดงมีคะแนนหมดเลย ซึ่งที่นี่จะเป็นช็อปแรก นะครับ โดยเราจะลิงก์กับห้างในท้องถิ่นที่เป็นห้างค้าส่งแล้วก็ดึงเข้ามานะครับ แล้วเราขาย ปกติ แต่ส่วนต่างระหว่างราคาส่งราคาปลีกถูกไหมครับ เราก็มาปันผลส่วนหนึ่งให้สมาชิก ในรูปของ PV ในรูปของแต้ม บริษัทไม่กำหนดว่ากำไรต้องเท่าไหร่ถูกไหมครับแต่เท่าไหร่ก็ได้ไอ้น้ำนี้ก็ได้ น้ำนี้เราซื้อมาเท่าไหร่โหลละเท่าไหร่ เราก็ สมมติได้กำไร10 บาท เราก็ให้แบ่งให้บริษัทสัก5 บาทเรา5 บาท สมมติไปให้บริษัท8 บาทก็ไม่เป็นไรเอา8 บาทมาคำนวณ PV เทียบ 100% 40% จ่ายเป็นแต้มคืนให้สมาชิก 30% จ่ายเป็น PV จ่ายในระบบเครือข่าย เป็น Multi Level Marketing 30% เป็นค่าบริหารของบริษัท บริษัทก็ยุติธรรม ใช่ไหมครับ เพราะ 70% ในเรื่องการตลาดเนี้ยบริษัทก็จ่ายเป็นตลาด
อืม
30% บริษัทเอากำไรเพื่อค่าบริหารค่าจัดการค่าเว็บไซต์ค่า พนักงานต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นบริษัทก็เอา 30% 70% ลงพื้นที่เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่มันเด่นก็คือว่า เราเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเลย เรามีสินค้าอะไรเอามาขายในช็อปของเรา ต่อไปถ้าเกิดหมู่บ้านนี้คิดว่าเราจะทำเป็นแม่แบบ สมมติหมู่บ้านเนี้ย เราก็ไปคุยกับผู้นำหมู่บ้านเลยทำเป็นร้านค้าชุมชนเลย แล้วทุกคนมีอะไรก็มาซื้อข้าวสารกะปิน้ำปลามีคะแนนหมดเลยนะ ทุกคนมาซื้อที่นี่ไม่ต้องไปซื้อเซเว่นแล้วเซเว่นมันก็ขายแพง
อืม
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกคนมาซื้อที่ตรงนี้เลยนะถ้ามีคะแนนถ้ามีอะไรขายก็เอามาขายที่นี่ นะมีทุเรียนขายก็ไม่เป็นไรเอาทุเรียนออกมาลูกเท่าไหร่ ให้บริษัทเท่าไหร่บริษัทก็คิดทันทีไม่ถึง1 นาทีเพราะมันมีระบบตั้งไว้หมดแล้ว นะครับออกมากี่แต้มกี่ PV มันทุกอย่างเป็นคะแนนเป็น PV หมดเลย ทุกคนก็ทำธุรกิจด้วยกันหมดเลยไม่ว่าอะไร คุณเปิดไอ้สมมติว่าขายตัดผมสมมตินะตัดผมเอาหัวเท่าไหร่ สมมติว่าหัวหนึ่ง80 บาท เราบอกว่าอย่างนี้ไหมเดี๋ยวให้บริษัท สัก10 บาทไหม เดี๋ยวบริษัทจะโฆษณาตามเว็บไซต์ให้แล้วก็สมาชิกที่ประชุมที่นี่นะที่นราธิวาสปัตตานีทั้งหมดเนี่ย ถ้าร้านนี้มาตัดผมมี PV นะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้10 บาทที่ได้เนี่ยบริษัทก็เข้าคำนวณเลย10 บาทเทียบเป็น 100% 40% มาจ่ายเป็นแต้ม 30% จ่าย PV ลงมานะครับเข้าไปในระบบเครือข่ายนะครับและ 30% บริษัทเอาเป็นค่าบริหารและกับค่าโฆษณาบริษัทมันไม่เคยโฆษณาทั่ว เรามีน้ำบูดูเรามีสินค้าอะไรที่สามารถทำการตลาดได้ทั่วประเทศทั่วโลกเลย ซึ่งจริงๆบริษัทนี้ก็ เป็นคนรุ่นใหม่ แต่บังเอิญว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนอยู่ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอยากจะทำให้สหกรณ์ เป็นฝันที่เป็นจริงก็คือ ไม่ใช่สหกรณ์คุยแต่เรื่องดอกเบี้ยคุยแต่เรื่องเงินกู้เลย แต่สหกรณ์เป็นสหกรณ์ร้านค้าเลยที่ทุกคนเป็นเจ้าของ ในหมู่บ้านนี้เป็นเจ้าของต่อไปทุกคนได้เงินใช่ไหมครับ ชาวบ้านได้เงิน เป็นสหกรณ์จ่ายโบนัสกันต่อไปสหกรณ์ที่อื่นก็จะมาดูงาน พอดูงานเสร็จโอ้งานโอเคคุณก็เปิดสหกรณ์ที่โน่นสหกรณ์อำเภอนั้นอยู่ใต้สหกรณ์นี้เรารับเงินเลย สหกรณ์ทำงานอยู่ใต้องค์กรเราใต้สหกรณ์เราเพราะฉะนั้นทำงานอยู่ที่สหกรณ์โน้นเราได้เงินเหมือนกัน ก็เป็นพลังเครือข่าย นะครับเป็นพลังเครือข่าย เพราะตรงนี้ผมถือว่า มันเป็นการตลาด 3.0 คือการตลาดที่เราเน้นถึงสังคมเป็น CSR เป็น Corporate Social Responsibility คือความรับผิดชอบต่อสังคมว่าวันนี้เนี่ยสงครามเศรษฐกิจสงครามวัฒนธรรมมันยึดเราหมด เราต้องเอาตัวนี้เข้าไปสู้กับมัน นะครับก็เป็นธุรกิจที่คำนึงถึงสังคม สินค้าโอท็อปบางครั้งสินค้าโอท็อปผมก็สงสารชาวบ้านเพราะว่า ทางอุตสาหกรรมจังหวัดทางจังหวัดบอกว่าทำเดี๋ยวพัฒนาหลังคา <laughs> พัฒนาอะไรชาวบ้านก็ลงไปแต่การตลาดไม่ทำให้ <laughs> ปรากฏว่าเป็นไงครับ ทำออกมาไม่รู้ขายใคร <laughs> เพราะเราไม่เก่งด้านการตลาดถูกไหมครับ เราไม่เก่งด้านการตลาดให้เขาเอา3 ดาว5 ดาว6 ดาว แต่ผลสุดท้ายเป็นไง เซเว่นอีเลฟเว่น 7,200 สาขายึดประเทศเราหมด ของอเมริกา สุดท้ายไปโลตัสของอังกฤษเทสโก้ยึดเราหมดมันขายทั้งน้ำดื่มก็ของมันอยู่แล้ว ข้าวสารของมันอะไรของมันอาหารหมาอาหารแมวของมันหมดเลยใช่ไหมครับมันก็ทำสินค้าของมันในขณะที่เรารบกันเรื่องกฎหมาย เพราะสงครามวันนี้มันเป็นสงคราม เศรษฐกิจสงครามวัฒนธรรม ที่ผมเคยคุยแดจังกึมเรื่องเดียวเราก็ขาดทุนไม่รู้เท่าไหร่แดจังกึมเรื่องเดียวของเกาหลีนะมันใช้สงคราม มาทางดาราบ้างเดี๋ยวนี้ดาราเกาหลีเป็นไงครับแห่กันไปดูแห่กันไปเงินออกต่างประเทศหมด วันนี้ผัดกะเพราก็เป็นไงครับเราไปซื้อที่เซเว่นเงินก็ออกหมด วันนี้แนวคิดของบริษัทนี้นะเป็นแนวคิดที่ถือว่าเป็นนวัตกรรมเป็น innovation เป็นนวัตกรรม ซึ่งเวลาเราไปคุยกับใครเนี่ยก็ไม่เสียหายเพราะว่าอะไร เนื่องจากว่าตรงนี้เราช่วยสังคมแล้วก็ ค่าสมัคร100 เดียว ตลอดชีพ สมัครเสร็จก็มีบัตรแล้ว เป็นบัตร PS Thai Success แล้วก็มี นะ มีบาร์โค้ดมีอะไรของเราเรียบร้อย นะครับบัตร100 บาทตลอดชีพ แล้วที่สำคัญมีสินค้าให้เราในราคามูลค่าค่ากล่องก็คือ240 บาทเป็นผงซักฟอกที่เกรดเนี่ยอยู่ในแบบเกรดเดียวกับแอมเวย์ แช่ไม่มีกลิ่นไม่มีแป้งไม่ผสมแป้งมาก ใช่ครับ สลายสิ่งสกปรกได้ดี นะครับกล่องหนึ่ง240 บาท เราสมัครแค่100 เดียวเราก็ได้ผงซักฟอกไปใช้ ก็ไม่เอาเปรียบคือได้กำไรตั้งแต่สมัครแล้ว100 เดียว นอกนั้นก็เลือกซื้อสินค้า ใช่ไหมครับเลือกซื้อสินค้า นะครับไม่ต้องลงหลายรหัส ไม่เหมือนบางบริษัทใช่ไหมครับลงให้เราลงเยอะๆบางทีลงเป็นหมื่นเป็นพันไม่เป็นธรรมชาตินะ ให้ลง 15,000 ลง 18,000 ลง3 รหัส7 รหัส15 รหัสซึ่งไม่เป็นธรรมชาติหลายบริษัทที่เป็นแบบนี้ผมก็ไม่เอา นี่ลงรหัสเดียว100 บาทก็มีรหัสนั้นแล้วก็ซื้อสินค้าโดยธรรมชาติ ใช่ไหมครับสินค้าทีนี้ตำแหน่งของมันก็ไม่ยาก2 ตำแหน่งไม่ต้องให้มันซับซ้อนเพราะถ้าซับซ้อนชาวบ้านเข้าใจยาก ใช่ไหมซื้อสินค้าครบ150 คะแนน เป็นเงินก็ประมาณสักพัน นิดๆ 1,170 บาท ใช่ไหมครับ แต่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินทั้งพันคุณซื้ออะไรสะสมเป็นคะแนนเรื่อยๆครบ150เมื่อไหร่ได้ตำแหน่งแล้ว <laughs> ใช่ไหมครับไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งพันให้เขาซื้อโดยธรรมชาติ วันนี้เนี่ย MLM หลายตัวบอกว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนที่ซื้อแต่ผมใช้สบู่นกแก้วสมมตินะ แล้วผมจะซื้อที่ไหนเพราะบริษัทไม่มีสบู่นกแก้ว แล้วเอาสบู่ราคา 300-400 พันคูณพันมาขายผม <laughs> ถูกไหมครับแต่วันนี้สบู่นกแก้วก็มี PV ที่เดียว เราใช้น้ำมันมรกตน้ำมันมรกตก็มี PV ทุกอย่างมี PV ซึ่งเหมือนกับร้านอื่นๆทั้งหมดที่ขายนะมาที่เดียวจบเลยแต่ที่นี่มี PV ที่นั่นไม่มี เราเคยเข้าเซเว่นใช่ไหมเราบอกว่าเซเว่นไม่มี PV ที่เรามีที่เราถูกกว่าเซเว่นเป็น convenience store คืออาจจะสะดวกซื้อแต่ว่ามันแพง ใช่ไหมครับแต่ของเราไม่แพง จะเติมเงินโทรศัพท์จะเป็น service ก็ได้เติมเงินโทรศัพท์จ่ายค่าพรบจ่ายอะไรได้หมด จบในที่เดียวเลย ไอ้ตรงนี้ก็คือจุดหนึ่งที่ว่าเรามาช่วยกันสร้าง ประเทศเหมือนกับว่าตอนนี้เราโดนสงครามเศรษฐกิจสงครามวัฒนธรรมมันยึดเราหมด แล้วเงิน100 บาทเมื่อก่อนใช่ไหมครับสมัยผมเด็กๆนะ ไม่มีศูนย์การค้าไม่มีเซเว่นเงิน100 บาทที่ผมไปซื้อกับคนไทยเนี่ยเงิน100 บาทที่เขาขายปลาให้ผมอ่ะเขาก็ได้100 บาท เงิน100 บาทคุณได้100 บาทขายปลาให้ผมผมซื้อคุณ100 บาทคุณก็ได้ทั้ง100เลย คุณก็ไปซื้อเสื้อผ้า คนนี้ก็เป็นคนไทยถูกไหมครับ ซื้อเสื้อผ้ามา200เขาก็ได้เงิน200เลยแต่วันนี้ไม่ใช่ วันนี้เสื้อผ้าโลตัสมันก็ขาย200 บาทซื้อที่โลตัสเงินส่วนหนึ่งไปอังกฤษ <laughs> ถูกไหมครับ ไปซื้อที่เซเว่นเงินส่วนหนึ่งไปอเมริกา เพราะต่างประเทศ ทำไมเงินถึงแห้งในตลาด เพราะว่า คนไทยไม่รู้จะขายอะไร เพราะว่าเซเว่นมันยึดหมดเลย ถูกไหมครับพอที่ไหนเจริญเซเว่นลงเพื่อนผมมาเปิดร้านอยู่ดีๆนะให้แฟนเปิดร้านดีใจแล้วขายดี เป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์นะครับ ปรากฏว่าอยู่ๆนะ ที่ทุ่งเสานะ โลตัสเอ็กเพรสขึ้น การใช้จ่ายในทุ่งเสานะแม่ค้าบ่นกันขาดหายรายได้ไปประมาณ 20-30% โลตัสเอ็กเพรสขึ้นเพราะตลาดใหม่แล้วเป็นตลาดนะครับไอตัวนี้ตัวร้ายเลยนะเป็นแม่แบบเลยนะเมืองไทยนะโลตัสเอ็กเพรส ไอตัวนี้มันจะมาแทนตลาดโดยที่ชาวโดยที่คนไทยไม่รู้นะ คนไทยมัวแต่ทะเลาะเรื่องกฎหมายนะ เขียนกฎหมายมาแล้วทะเลาะกัน <laughs> และต่างประเทศมันก็ยึดหมดเลย นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเราแพ้เขาหมดเลยวันนี้ในอาเซียน นะการศึกษาเราก็แพ้เขาการเมืองเราก็วุ่นวายขายปลาช่อน ใช่ไหมครับนี่คือจุดหนึ่งที่เราคิดว่าโอเคละเรามาช่วยกันตรงนี้มาดูแล้วก็เป็นสินค้าโดยธรรมชาติคุณซื้อข้าวสารกะปิแฟบสบู่ยาสีฟันอะไรต่างมาซื้อที่นี่แล้วคุณได้คะแนนราคาไม่สูงกว่าที่อื่น ราคาเท่ากับที่อื่นหรือถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือไอแนวคิดหรือคอนเซ็ปต์ของบริษัท PS Thai Success PSP ก็คือ Product ก็คือสินค้าทั้งหมด แล้วก็ S ก็คือ Service ก็คือจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าปลาเติมเงินโทรศัพท์อะไรต่างๆแล้วก็ไทยก็คือไทย Success โอเค PS Thai Success อันนี้ก็เป็นบริษัทตอนนี้อยู่ในเว็บไซต์เดี๋ยวผมจะให้มีเอกสารอยู่ชุดหนึ่งนะครับเผื่อไปศึกษานะตอนนี้ก็เผื่อว่าไปศึกษาทีนี้ผมทำเนี่ยก็เลยทำทีมคือเวลาเราจะทำงานให้สำเร็จนั้นเราก็สร้างทีมขึ้นมาเป็นชื่อ The Best Team ที่นี่คือครอบครัวที่อบอุ่น ที่นี่คือการทำงานเนี่ยเราอย่างมีรูปแบบ และก็เราทำงานบนความรู้สึกผูกพันวันนี้ผม ไปคุยกับทีมงานอยู่หลายๆกลุ่มเหมือนกันนะครับที่นี่คืออิสรภาพแล้วก็ ไอ้ตรงนี้ก็ทำไมถึง MLM ถึงดีนะครับ แล้วก็ปลูกจิตสำนึกความเป็นไทยอันนี้เรื่องของ คุณทำได้นะเป็นความฝันนะครับแนวคิดอะไรต่างๆอันนี้ที่ว่าเราเลือก PS Thai Success เพราะอะไรทำไมถึงต้องเลือกมัน ที่เลือกมันเพราะว่า มันได้เสนอแนวคิดและวิธีการเนี่ยในตลาดรูปแบบใหม่เป็นยุคแห่งการมีส่วนร่วม โดยการใช้การตลาดนำสินค้าและบริการไปสู่กลุ่มลูกค้าใหม่ซึ่งอยู่ที่ฐานของพีระมิด นะครับ แนวคิดต่างๆผมถือว่าบริษัทโอเคนะครับอันนี้ชื่อผมจริงๆแล้วเบอร์โทรก็มีนะครับ แล้วก็รูปแบบของ PSI Success นะครับมันมีรูปแบบยังไงผมสรุปมาง่ายๆแต่จริงๆดูในเว็บไซต์ได้นะครับ แล้วก็นวัตกรรมตรงนี้นะเราจะให้สำเร็จยังไงโดยทีม The Best Team เนี่ยเราก็วางกติกาขึ้นมาว่าเราจะทำนี้เป็นธุรกิจ ที่ให้ได้เงินแล้วก็เราจะทำงานอย่างไรใน6เดือนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราตั้งเป้าไปที่ล้านหนึ่งใน6เดือนเราจะทำยังไง นะครับจะทำได้ไม่ได้ เราก็ต้องกำหนดเป้าไว้นะครับถ้ามันได้ก็โอเคถ้า6เดือนมันได้สัก 2-3 แสนก็ช่างมันแต่ว่าเราต้องทะลุเป้าให้ได้อย่างนี้นะครับทีนี้การทำงานให้ทะลุเป้าก็ต้องมีระบบของมัน นะครับเอาระบบง่ายๆที่ชาวบ้านทำได้ไม่ใช่ต้องลงทุนเยอะๆนั้นไม่เอา นะครับผมก็จะอยู่ในนี้สินค้าตัวอย่างมีอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ให้ลงทุนน้อยๆนะครับลงรอบเดียวไม่ต้องไปทำอะไรยากอันนี้ก็เปิด อันนี้คือการเปิดช็อป เปิดช็อปก็ลงทุนแค่ 35,000 เราได้อะไรบ้างนะครับหรือลงทุน 60,000 เราได้ counter service นะฮะ counter service ที่ตัวอย่างตัวนี้เราได้สินค้า 15,000 เราได้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทุกชุดเลยนะยิงบาร์โค้ดต่างๆเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องลงทุนเป็นล้านๆเลย นะครับลง 60,000 ก็พอแล้วสมมติว่าเปิดร้านนะสมมติว่าเปิดร้านเนี่ยลงทุนก็โอเค แต่ถ้าเราเปิดร้านแบบนี้เราเปิดสหกรณ์แบบนี้เราไปเปลี่ยนมินิมาร์ทของเขาเราไปเปลี่ยนร้านโชห่วยของเขาให้มาใช้ระบบนี้ เราทำการตลาดเชิงรุก ก็คือทุกคนมาเป็นเจ้าของที่นี่เป็นสหกรณ์เป็นคล้ายๆว่าเป็นเอาเงินกองทุนหมู่บ้านเข้ามาเปิดร้านค้าสหกรณ์ขึ้นมาในหมู่บ้านนะครับอันนี้คือแนวคิดที่เราจะไปขายเขานะครับ แล้วก็แต่ถ้ามีตังก็อาจจะเพิ่มไปแสนนึงเพื่อไปกี่เปอร์เซ็นต์อะไรต่างนะคือเราลงทุนไม่ต้องมากอันนี้ก็รีบเปิดร้านนะแต่คนที่ไม่เปิดร้านคืออยากใช้เฉยๆก็ลงทุน100 เดียวถูกไหมครับอันนี้คือหมายถึงเปิดร้าน ผมประชุมที่นี่นะครับก็ประชุมที่ศูนย์นะครับก็จะมีรายการประชุมอยู่ แล้วก็ เป็นไอ้ช่วง The Best Team คือทีมของเราเราจะมีโปรโมชั่นยังไงแล้วเราจะ Grand Opening วันที่3สิงหาแล้วก็ว่า3เดือนเนี้ยเราจะต้องให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้อยู่ในระดับที่พึงพอใจ นะครับอันนี้คือ3เดือนที่เราตั้งเป้าแล้วก็เพื่อให้เป้านี้สำเร็จนะฮะเราก็จะมี อันนี้เป็นหนังสือที่เราเชิญเขาเปิดช็อปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตัวอย่างการเปิดช็อปที่จะได้ทั้งหมดคุณได้อะไรบ้างใน18ใน15รายการนี้ที่เขาจะได้อะไรบ้างในการเปิดช็อปนะครับอันนี้เป็นหนังสือเชิญชวนเปิดช็อปนะในเอกสารชุดนี้ ผมอยากให้ท่านลองไปศึกษาดูแล้วก็พอดีที่สำคัญก็คือว่าทาง3จังหวัดภาคใต้คือผมเนี่ยเป็นคนยะลานะครับบ้านเดิมอยู่ยะลาก็เรียนทางยะลาแล้วก็ปัตตานีนี่ก็อยู่หลายปี นะครับผมเปิดร้านอาหารอยู่ หลายที่เหมือนกันที่ปัตตานีนะครับแล้วก็ ก็ทำธุรกิจอยู่ในปัตตานีก็หลายอย่างแต่ว่า ยังไม่เคยเอาธุรกิจตัวไหนลงไปเลย เพราะว่าต้องให้มั่นใจใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าไม่มั่นใจเนี่ยไม่ได้ เดี๋ยวเสียคน <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นไม่เคยชวนญาติไม่เคยชวนใครเลย ไม่เคยชวนลูกศิษย์เลย นะครับ แต่ธุรกิจนี้ผมถือว่ามันเพื่อสังคม ตรงนี้ผมคงต้องชวน แต่การตัดสินใจเนี่ยคืออยู่ที่ท่านนะครับ อยู่ที่ลูกศิษย์ของเรา อยู่ที่ทีมงาน อยู่ที่พรรคพวกเรา แต่วันนี้บริษัทเป็นอย่างนี้ท่านศึกษาดู และก็ที่สำคัญคือตรงนี้เนี่ยเราเป็นผู้นำต้นๆของประเทศไทย ที่ work อยู่ตอนนี้นะครับ เพราะบริษัทเพิ่งเปิดเนี่ยยังไม่เรียบร้อยเลย แต่เนื่องจากว่าท่านประธานก็ให้เกียรติพวกเรานะครับ ก็บินลงมาคุยกับเราก่อน นะครับ ก่อนเปิดด้วยซ้ำครับ ก่อนเปิดวันที่ 8 ที่ผ่านมา ก่อนเปิดด้วยซ้ำ แล้วก็เราก็เป็นกลุ่มแรก ที่กำลังเซตทีมงานทั้งหมดทั่วประเทศ นะครับ ธันวาคมนี้ผมก็ไปเซตตอนนี้ผมเอาทีมงานเชียงใหม่อะไรเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ทำทางนี้พร้อมกันขึ้นเชียงใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปสิ้นปีที่เชียงใหม่ก็อาจจะไปเที่ยวด้วยกัน เพราะว่าผมมีน้องอยู่ที่นั่น น้องชายคนสุดท้องนะครับ ไปที่พักที่ติดอะไรไว้หมดเลยไม่มีปัญหา ทีนี้เราก็มาทำงานที่ปัตตานีเนี่ยผมก็มีทีมพวกเพื่อนฝูงอะไรอยู่ เพราะเคยอยู่มอหลายปีนะครับ แล้วก็เราก็อาจจะมาเชื่อมกันตรงนี้เลย แต่วันนี้เราขาดผู้นำ ผมก็เลยคุยกับทางอาจารย์ว่าเราอยากได้ผู้นำคือเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ในระบบขายตรงเนี่ยในระบบเครือข่ายเนี่ยนะครับ ถ้าหากเราเจาะผู้นำที่เป็นมุสลิมได้ นะครับ มุสลิมเนี่ยผมเป็นคนไทยพุทธนะแต่มุสลิมการก่อกลุ่มเขาเก่งมากเนื่องจากว่าการรวมกลุ่มเนื่องจากศาสนาของเขาเนี่ย คือต้องไปโบสถ์ไปมัสยิดไม่เหมือนไทยใช่ไหมครับไปวัดไปบ้านแต่ทางกลุ่มมุสลิมเนี่ยการรวมกลุ่มเขาสูงเพราะฉะนั้นหลายๆบริษัทถ้าสำเร็จต้องเจาะกลุ่มนี้ เพราะกลุ่มนี้เขาจะมีฐานเขาจะมีเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไปเยอะเลยนะครับผมก็เลยบอกถ้ามีผู้นำที่เป็นมุสลิมที่เก่งๆนะครับที่เขาสามารถรับผิดชอบใน3จังหวัดได้ แล้วเราก็จะไปช่วยเขาเต็มที่เลยทั้ง3จังหวัดก็คือ เราอาจจะใช้วิธีการนัดงานทานข้าวกันนะครับนัดทีมงานผู้นำมา คุย นะครับอาจจะปัตตานียะลานราธิวาสมานั่งกันสักโต๊ะแล้วก็ผมก็จะเตรียมข้อมูลต่างๆที่ตอนนี้อยู่ในเว็บไซต์ในอะไรต่างๆก็ตอนนี้เราว่าบางอย่างเราอาจจะยังไม่เรียบร้อยแต่ว่าคงประมาณสักไม่เกินอาทิตย์นี้นะข้อมูลต่างๆจะเรียบร้อยหมดแต่ในเว็บไซต์เข้าไปดูได้เลยตอนนี้นะฮะสามารถใช้บริการได้หมดแล้ว แล้วก็เราก็จะเป็นผู้นำต้นๆเลย เป็นผู้นำต้นๆคือผมเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าไม่ใช่ผู้นำต้นเราก็ไม่เอานะประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเนี่ยเพราะในระบบนี้ 70% มาจากการเป็นผู้บุกเบิก ถ้าเราเป็นผู้บุกเบิกโอกาสสำเร็จสูงแต่นั่นแหละการบุกเบิกก็ต้องดูว่าบริษัทเป็นยังไง นะครับเราก็ต้องศึกษาบริษัทที่ผมศึกษาท่านประธานติดตามท่านประธานมาประมาณ3 ปี 4 ปีนะฮะก็ดูแนวคิดของท่านดูอะไรของท่านนะ คือท่านเคยเปิดบริษัทหนึ่งและผมเคยทำ SWOT analysis นะฮะแล้วก็เช็คออกมาแล้วปรากฏว่า ผมบอกว่าเดี๋ยวท่านจะมีปัญหานะเพราะว่าเนี่ย ผมก็เคยทำไอ้เป็นไอ้ตัววิเคราะห์นะฮะเป็น SWOT analysis และวิเคราะห์ให้ท่าน ปรากฏว่าท่านก็ ไม่ผ่านจริง <laughs> นะฮะแต่ว่าท่านก็รับฟังทีนี้ผมก็ถือว่าเราก็เป็นนักวิชาการเราก็ต้องพยายามดูว่าท่านผิดตรงไหนท่านดูตรงไหนท่านต้องแก้ตรงนั้น ทีนี้พอบริษัทนี้เนี่ยท่านก็มีที่ปรึกษาอยู่ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็ท่านก็ได้ประสบการณ์อะไรต่างๆมาเยอะก็คิดว่า และเป็นคนรุ่นใหม่ คือผมใน61แล้ว ที <laughs> นี้เราอยากได้คนรุ่นใหม่ที่เก่งๆด้านอีคอมเมิร์ซด้านพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เข้ามา เพราะโลกวันนี้ ต้องเป็นอีคอมเมิร์ซ ต้องเป็นพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ โลกวันนี้ต้องสร้างเครือข่าย อย่างโรเบิร์ต ที คิโยซากิ ผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกคนที่รวยที่สุดในโลกมองหาวิธีการสร้างเครือข่าย ในขณะที่คนอื่นๆมองหางานทำถ้าวันนี้เนี่ยผมสามารถสร้างเครือข่ายโดยเป็นร้านค้าชุมชนและทำให้ชุมชนได้เงินเนี่ยจากการขายสินค้าบริการต่างๆทั้งหมดเนี่ยแล้วชุมชนเนี่ยพึ่งตัวเองได้นะทุกคนมีเงินหมดเนี่ย แล้วชุมชนนี้ทำงานขึ้นชุมชนนี้ชุมชนนี้ทำงานขึ้นชุมชนนี้เอาชุมชนนี้วางเข้าไปนะสมมติหลักการทำงานนะสมมติวันนี้ผมเอาชุมชนนี้ชุมชนนี้ แล้วก็ต่อลงไปแล้วก็ทำงานอยู่ที่ชุมชนข้างล่าง คะแนนทั้งหมดขึ้นชุมชนนี้ขึ้นชุมชนนี้ขึ้นชุมชนนี้หมดเลย เพราะวิธีการทำงานในระบบไบนารีเนี่ยนะครับก็คือว่าเราทำงานอย่างไรให้ง่ายที่สุดนะครับให้ง่ายก็คือวันนี้เนี่ยผมเลยบอกทีมงานว่าโอเควันนี้ระบบไบนารีนะไบนารี bicycle จักรยาน2ล้อ ใช่ไหมครับวันนี้เราดิ่งคนมาก่อนเลย100 บาท ดิ่งลงมาก่อนดิ่งลงมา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 สมมตินะฮะดิ่งลงมาดิ่งลงมา วันนี้เจอศูนย์ เจอศูนย์เจอเปิดร้านค้า คนพวกนี้ก็มาใช้ในร้านค้าร้านค้าชุมชนเกิด เรามาช่วยที่ร้านค้าชุมชน ให้เกิดเลยจัดประชุมให้เกิดคะแนนทั้งหมดขึ้นหมดเลย ทุกคนทำข้างเดียวหมดเลย ถูกไหมครับเอาร้านค้าชุมชนอัดร้านค้าชุมชนเข้าไปข้างนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นวิธีการทำงานเนี่ยโทษนะผม ฮัลโหลอาจารย์เดี๋ยวโทรกลับนะอาจารย์เดี๋ยวผมโทรกลับนะผมคุยอยู่ อาจารย์ธนภูมิจากยะลาแกสอนฟิสิกส์เหมือนกันนะแกสอนอยู่ในสยะลา ผมมาคุยแกโอเค แต่ว่าตอนนี้แกก็ทำราชการอย่างที่ว่าก็คือเราหาผู้นำที่ในเครือข่ายตรงนี้เราก็ยังเราอยากได้ผู้นำที่ คือลึกๆกันนะผมอยากให้เป็นกลุ่มมุสลิมเพราะว่าผมเห็นหลายๆบริษัทเนี่ยถ้าเจาะในกลุ่มนี้นะคุณเกิด แต่ทำอย่างไรให้เขาเข้าใจ เพราะว่าคนไทยพุทธบางทีก็หัวหมอบ้างต่างคนต่างทำอะไรต่างๆแล้วก็มันเกาะกลุ่มกันไม่ค่อยได้ นะครับเพราะฉะนั้น MLM หลายบริษัทผมก็เป็นที่ปรึกษาให้กับหลายบริษัท นะครับแต่ว่าบางทีเป็นที่ปรึกษาแล้วไม่ทำ <laughs> คือเป็นที่ปรึกษาเขาแต่ก็ไม่ได้ทำบางทีแผนก็มีปัญหาบ้างบางทีอะไร ล่าสุดก็มีบริษัทหนึ่งเหมือนกันนะให้ผมเป็นที่ปรึกษาแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำนะ ก็ไม่ได้ทำเขาเป็นบริษัทจากเชียงใหม่ คือดูแล้วแผนของเขาเนี่ยมันยังไม่ใช่เราก็ไม่อยากที่จะเปลืองตัวนะครับ เนี่ยเป็นที่ปรึกษาบริษัทอะไรไม่รู้อยู่เชียงใหม่ผมก็แนะนำเขาไปหลายจุดนะ แนะนำเขาไปหลายจุดแต่ว่าเขาคุณยังไม่ใช่ละ คุณต้องแก้ เห็นมันไปแก้หรือหลายเรื่องยังไม่เสร็จ <laughs> คือบางครั้งเนี่ยเราต้อง คือวันนี้เนี่ยบริษัทเนี่ยบางทีคนชาวบ้านเราไม่รู้เรื่องบริษัทแต่เขาเชื่อเพราะเชื่อเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคือสินค้าที่ดีที่สุด ที่จะไปขาย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ชัดก็ไม่ได้ ในการทำงานตรงนี้ถ้าเป็นผู้นำเนี่ยนะครับผมถือว่า สุดยอดเลยถ้าเกิด ได้ทีมงานที่ มีเครือข่ายอยู่ใน3จังหวัด นะครับลองพิจารณาดูแล้วก็ผมเอาเอกสารไปศึกษาดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเอาจากเอกสารให้ศึกษาดูนะครับตัวนี้ชุดหนึ่งนะครับก็เป็นเอกสารแล้วก็อันนี้ที่ผมทำเพื่อให้กับ อันนี้คือกรณีเปิดช็อปนะครับในทีมคือจริงๆเนี่ยบริษัทก็ให้มาส่วนหนึ่งแล้วก็ในทีมผมใส่อีกส่วนหนึ่งนะครับคือบริษัทจะให้มาเนี่ย9ข้อพอข้อที่10นะฮะคือเรื่องของป้ายไวนิลเนี่ยที่ขึ้นให้เห็นชัดๆเนี่ยไอ้ตรงนี้ผมจัดการให้แล้วก็เอกสารการตลาดแล้วก็ประชาสัมพันธ์ทางสถานีวิทยุนะครับ เพื่อต้องการที่จะสร้างความรู้สึกสร้างค่านิยมสร้างวัฒนธรรมแล้วก็ให้เขารู้จักร้านเราซึ่งเป็นร้านค้าชุมชนที่ทุกคนเนี่ยเป็นสหกรณ์ร่วมกันเป็นทั้งผู้ซื้อผู้ขายร่วมกันเรามาช่วยกันเถอะวันนี้เนี่ยสงครามเศรษฐกิจสงครามวัฒนธรรมมันยึดเราหมดแล้วเรามาช่วยกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือการให้ความเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือทีม The Best Team คือทีมของผมเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยนะครับเราลงไปช่วยอันนี้แล้วก็มีหนังสือที่ว่าเราสามารถเชิญชวนร้านค้าเก่านะครับเชิญชวนมินิมาร์ทร้านโชห่วยหรือสหกรณ์ร้านค้าหรือผู้ที่ประสงค์จะทำการตลาดเนี่ยนะครับเข้ามาศึกษากันและก็ไม่เข้าใจตรงไหนยินดีไปคุยกันนะครับยินดีไปคุยเบอร์โทรผมก็เบอร์ นะครับ อันนี้เป็นของทีมผมไม่อยากที่จะไปรบกวนบริษัทเราจะทำเหมือนกับว่าอย่าง Amway ก็คือ Network 21 ใน Amway ซึ่งผมไม่ได้ทำ Amway นะแต่ว่าผมดูว่ามีกลุ่มคนที่เข้าไปใช้กลไกของ Amway เข้าไปทำการตลาดในทีมของเขาอันนี้ก็เหมือนกัน ใน The Best Team เนี่ยที่เป็นทีมของเราเนี่ยนะครับเราก็จะทำโปรโมชั่นเพราะว่า ในทีมนี้เนี่ยผมก็จะทำจะมีก็เรียกว่ามีไอรายการ grand opening ด้วยนะวันที่3สิงหาซึ่งเป็นทีมเรานะไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทนะ ผมนัดทีมงานมาเลี้ยงเลยแล้วต่อไปทีมงานประชุมเราอาจจะมีครอบครัวมีอะไรเราเป็นวันแห่งครอบครัวเลยเอาเข้ามา ผมจัดการเองผมมีร้านอาหารอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอบคุณวันขอบคุณทีมงานที่ช่วยให้งานขยายพาลูกพาแฟนมา นะครับอันนั้นคือสิ่งที่เราคิด เราอยากที่จะได้ให้เครือข่ายที่เข้มแข็ง แล้วก็ทำงานเนี่ย เหมือนกับที่เขียนไว้ก็คือว่า ให้เราเป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็ ทำงานร่วมกัน นะอย่างมีรูปแบบมีระบบของมันซึ่งผมเขียนในนี้ แล้วก็หลักการของมันทำงานโดยธรรมชาติง่ายๆอย่าฝืนธรรมชาติ ไม่ใช่หลายบริษัทที่ลงหลายรหัส ซึ่งลงหลายรหัสไม่ใช่ binary แล้วใช่ไหมครับมันจงทำหลายสายปวดหัวเลยชาวบ้านชาวบ้านโดนหลอกมาเรื่อยชาวบ้านก็เกลียดชาวบ้านก็เบื่อแล้วพอทำวงกลมขึ้นมาชาวบ้านเบื่อแล้วนะครับเพราะว่ามันมีหลายบริษัทและทำไปแล้วมันไม่เรียบร้อยทำไปแล้วก็มันมีปัญหาทำไปแล้วก็มันไม่ชัด แล้วก็ผู้นำบางทีก็เห็นแก่ตัว นะครับวันนี้เราก็เอาเรื่อง คือผมนึกถึงประกันเมื่อก่อนนะผมที่หมู่บ้านตำบลตาชีเนี่ยประกันเนี่ยคนเขาโกรธว่าบางคนเนี่ยเขาไปสมัยนานแล้วนะฮะว่าบางทีเด็กคนที่ไปขายเนี่ยเอาเงินไปใช้เนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนี้มันพัฒนามาไกลมากแล้วถูกไหมครับมันไม่ใช่แล้วฮะ แล้วก็ MLM ก็เหมือนกัน ผมก็เลยนึกย้อนหลังเมื่อสมัยประกันใหม่ๆนั่นแหละเดี๋ยวนี้มันมีแม่ทีมที่เที่ยวพูดไม่จริงบ้างเที่ยวอะไรบ้างเที่ยวเกินเวอร์ไปบ้างอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้แม่ทีมที่ไม่ชัดเนี่ยมันจะหลุดออกจากตลาด มืออาชีพจะเข้ามานะครับ เหมือนกับระบบประกันต่อไปมืออาชีพจะเข้ามา
อาจารย์เชื่อไหม
ครับ
ประการนี้นะที่ผมไปขายที่3จังหวัดเนี่ยถามว่ายากไหมโคตรเลยนะ
ครับ ครับ
โคตรเลยนะเพราะว่าหนึ่งเนี่ย คือคนแถวนู้นเนี่ยไอ้เรื่องศาสนาเนี่ยมันบังหน้าเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
คือเขาปฏิเสธตั้งแต่กันนะบอกว่าศาสนาเนี่ยทำไม่ได้ไง
อ่าอ่า ใช่
แต่ผมคนหนึ่งอะนะผมคนหนึ่งเนี่ยคือเรามีแนวคิดไงมีแนวคิดมีแนวพูดล้างสมอง
ครับ
ล้างแบบสมัยใหม่ คือทุกคนยอมรับไง
อืม
คือถามว่าพวกเราเนี่ยถ้าไม่เข้มแข็งพอนะที่
อืม
ดูที่มาอบรม7-8คนเดินทางมาเนี่ย
ครับครับ
แต่เรายังโออยู่อ่ะ
ครับ
คือเราสงครามของพวกเราเนี่ยเราสู้ได้
ครับ
วันนี้เราแค่ใช้อาวุธทางความคิดไง
ครับ
แต่เรื่องนี้ถามว่าผมเนี่ยผมเห็นไหมผมเห็นด้วยแต่ว่าปล่อยผมศึกษา
ครับ